อยู่ย้อยย้อยบอกน้อยไปไกลชายแดนทำเหมือนเป็นแฟนอย่ามองมองอย่ามา ฝันไปว่าในหลวงให้แหวนรับเป็นตัวแทนได้ไปแล้วนะต้องหาเพื่อนเพื่อนหลักบ้านเจ๊กับเจ๊น้องเจดาพวกกลัวไม่ทำไหนนะอ่ะพวกกลัว ขอสมัครพยาพยาเออ ตึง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 
เป็นไรไหมครับ เป็นไรไหม ผมขอฟังอีกหนึ่งบทเพลงจากคุณได้ไหมครับ
สบายสบายเดี๋ยวเสียงดีๆอย่างนี้ดีอย่างเดียว ตายห่า เพลงอะไรครับ
ขอนไม้กับบาวี บาวีกับขอนไม้ ขอนไม้กับเรือ ถูกแล้ว โอ้ยบ้า
ได้ครับผมถนัดแล้ว
โอ้โหนี่ถ้าพูดถึงบ่าววี เพื่อนผมนี่
เขาคือ
บ่าวไพร่มีอะไรให้รับใช้หรืออะไรทุย
เออ อย่างหน้าเลย
มีตัวช่วยมา
อะไรครับ
ครุย
โอ้โห
รอเรือ
ดนตรีไทยนะ
รอเรือต้องรอเรือรอริงต้องรอริง
รอริงกระดกลิ้นทำไมครับ
เอ้าเรืออยู่ในลิง
ไม่แต่ริงอยู่ในเรือ
ไม่ผมเล่นอย่างนี้คุณก็ไม่รู้มาโท
โอเคครับนี่จะเป่าเพลงอะไรครับเนี่ย
stop
ภาษาไทย
หยุด
ครับผม
กรุ๊ปไรเดอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไรครับ
คุยตาย
เผาเอาไปเผา
ทำไมอ่ะ
อ้าวเซลเกนวันนี้มีอะไรมาขายไหมเนี่ย
อ่า หวัดดีหวัดดีเด็กๆหวัดดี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 โอ้ยนี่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 ใครที่อยากหน้าผิวขาวสวยยังกับนางฟ้าเทวดาหน้าธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ เอ้ย
ธรรมชาติดูแล ธรรมชาติเราโทษ นี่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 โอ้ยโทษโทษโทษ
ไม่รอเพื่อนไม่รอเพื่อนไม่รอเพื่อน
นี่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 
แอบไม่หรอ
ครีมจากนกไก่
เฮ้ย ทีมรบกุ้งเฮ้ย ทีมรบกาเฮ้ย
ครีมลบหมา
เฮ้ยครีมรกแกะเฮ้ยเฮ้ยทำไม
นี่พวกเราอะไรหรอ ติดตลกไงนิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึงนั่นดี นี่นี่นี่จะบอกให้นะครีมเนี่ยไม่ธรรมดา
เอ้า
ทำไม
ทำไมมันพิเศษใส่ไข่เหรอ
ติดตลกตลอดติดตลกตลอด
นี่
ใหญ่แล้ว รีบแล้วเนี่ยรีบแล้วเนี่ยดู
นิดนึงนิดนึง
เนี่ยมันมีส่วนผสมของรกแกะ จากธรรมชาติช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศเฮ้ย ภาพทางหน้า ถูกแล้ว
อ๋อ
รู้สึกวันนี้วันนี้แกเฮ้ยจะจนแสบคอไปเลยนะ
จริงมะเนี่ยโอ้สนใจเลยเนี่ย
อ่าจริงสิครับ นี่แต่นี่เป็นของปลอมนะพี่น้อง
อ้าว
อ่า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 อย่าเพิ่งแตกตื่นอย่าเพิ่งแตกตื่นถึงแม้จะเป็นของปลอม แต่ไม่ปลอมคุณภาพ
นี่มันมาเต็มจริงๆแต่คุณภาพเยอะ
ของแท้มีขายที่เกาหลี
อุ้ย แล้วของปลอมอ่ะ
ของปลอมอย่างเราขายที่จีน
ไม่ทำ
จริงปะเนี่ย
เท่าไหร่เนี่ย
จัดมาสองกระปุกเลยดีกว่า
ยัง
สามพัน
โอ้
โอ้ยล้อเล่นนะ สามร้อยบาทไทยจ้า
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เงินไทย
จัดมาเลยดีกว่าสองกระปุกว่ะ
จะเอาเลยบ้างล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มขอขอคุยกัน เฮ้ยจะดีป่ะเพื่อน
เฮ้ย มาเลย
เอ้าก็มันลากมาเนาะ
โอ้ยกลับไปเพื่อนคุยกัน
อะไร
จะดีเหรอเพื่อน
มันไม่มีออยนะเว้ย
เฮ้ย
ผลดีผลเสียที่มันจะตามมาเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรว่ะแถวบ้านเราป้าซื้อมาสองทายสองวันเท่านั้น
หน้าเนียนใส
เปล่าหน้าผากลามติ่งหูเลย ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยคิดดีๆนะเว้ยป๊อป เตือนอะไรแล้วนะเว้ย
เฮ้ยขอบใจว่ะมันถูกอ่ะ
แล้วแต่นายแล้วกันโอเค
ขอบใจ
แล้วแต่นายตามใจ
ครับ
คุณรู้ไหมครับเครื่องสำอางเกรดเอของเราเนี่ยมีระดับคุณภาพที่เยี่ยมมากเลยนะทาแล้วคุณหน้าขาวขาวใสเปล่งปลั่งเลยนะครับคุณคุณรู้ไหมว่าราคาเนี่ยถูกถูกนะเพื่อนกันเองเนี่ยเราขายถูกนะแค่กระปุกละสามร้อยเองนะคุณคุณคุณรู้ไหมฮะ หน้าของเธอโดนอะไรมาเนี่ย
คุณเอาอะไรมาขายพวกผมเนี่ย
เอาก็ครีมลกแกะไงคุณผมขายให้คุณไง
แล้วนี่เครื่องสำอางอะไรอ่ะ เอาอะไรมาให้ฉันใช้
ใช่
ดูหน้าฉันสิ
เครื่องสำอางจริงหรือเปล่าพวกคุณเอาหน้าไปถูอะไรมาแล้วจะมาโยนความผิดให้ผมงั้นเหรอ
เฮ้ยตกลงคุณจะไม่รับผิดชอบนะ
ได้ เฮ้ยจะทำอะไร คิดว่ากลัว คิดว่ากลัว
การ